สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลินใบออมทรินีโดยแม่หมออามธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง1-15ธันวาคม2566ของคนที่เกิดในวันเสารออ์มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนะาะ1-15ธันวาคม2566จะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ใช้ไพ่สองสำรับเลยนะมาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเับคุณกันบ้างเดี๋ยวสุ่มหยิบสุ่มเลือกกันไปนะมาดูกันว่นาคนที่เกิดในวันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้นเับคุณกันบ้างมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกนบคุณกันบ ใบแรกมาก็ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันเสาร์คิดดีพูดดีทดําดีนะนึกถึงสิ่งที่ดีๆใจเป็นกุศลก็เลยทําให้มีโอกาสได้รับกุศลเอออะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณขอโอ้โหต้องบอกเลยชีวิตมีโอกาสาว่าจะดีกว่าเดิมนะคนที่เกิดในวันเสาร์มีโอกาสว่าชีวิตจะดีกว่าเดิมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอะไรอีกโอ้โหใจดีคนวันเสาร์ใจดีทําเพื่อผู้อื่นทําเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด บุญกุศลจากการที่คุณช่วยเหลือผู้คนทำบุญให้ทานสร้างบุญสร้างกุศลไว้อย่างสม่ำเสมอส่งผลให้คุณจะได้รับสิ่งดีๆในเร็ววันนี้และเป็นเป็นเรื่องดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยนะอะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานนะโอ้โหแผ่ก้านสาขานะกิ่งก้านใบชะชะใบาก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชัชะใบาก้านเก่งนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตจะเจริญเติบโตงอกงามงอกเงยนะสิ่งดีๆแร่ขยายกิ่งก้านใบชัชใบาก้านกิ่งเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้อะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับปูนสุดท้ายโอ้โหชีวิตต้องบอกเลยนะมีโอกาสที่จะได้ ได้พักผ่อนบ้างแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหนักเหนื่อยมาเยอะแยะมากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะแล้วก็1นึถึงสิธันวาคมมันเหมือนกับอยู่ตัวนะได้พักผ่อนบ้างแล้วได้ได้หายใจหายคอได้รู้สึกชื่นอ,อกชื่นใจบ้างละได้สบายบ้างแล้วนะอะขออีกสักหนึ่งใบนะคะขออีกสักหนึ่งใบ หมดแล้วความทุกข์ความโศกอะไรที่เคยผ่านมานะคะดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าชีวิตกําลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะเป็นทางที่ดีขึ้นชีวิตแฮ ppy มีความสุขมากขึ้นนะขอแค่คุณโฟกัสไปข้างหน้าอย่าจมอยู่กับอดีตอะไรที่ผ่านมาแล้วช่างมันอะไรที่ไม่ดีผ่านไปแล้วช่างมันอย่าไปสนใจอย่าไปกังวลถึงอดีตอย่าไปกลัวอนาคตทําปัจจุบันให้ดีแล้วอนาคตจะดีมากถ้าเป็นเรื่องของการงานหางานอยู่ได้งานแน่นอนจ้ะ ไม่ต้องไปคิดถึงงานเก่าแล้วเพราะงานใหม่ดีกว่าถ้าสถาถ้าถ้าเกิดทำงานอยู่นะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสทําให้คุณจเจริญเติบโตก้าวหน้านะบุญกุศลหรือว่าความดีงามนะความรับผิดชอบที่คุณทํามาในเรื่องของการทํางานความรับผิดชอบการช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆจะทําให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นความรับผิดชอบเห็นศักยภาพนะเห็นคุณงามความดีของคุณและอาจจะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตาแหน่ง นะเออหรือว่าอาจจะให้ยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเนอะนะนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเรียนมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้มีคนคอยช่วยเหลือกลัลยาณมิตรรอบตัวค่ะเพราะนั้นแล้วสอบผ่านสอบได้แน่นอนนะคะเออ,เอ,อต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะผ่านได้แบบสบายอกสบายใจมีคนคอยช่วยเหลือเพราะนั้นแล้วคุณทําดีที่สุดแล้วไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลงมือทําให้ดีที่สุดนะ ส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะลูกค้าลูกหาจะเข้ามาเป็นหางว่าวลูกค้าจะต่อคิวยาวไปถึงสามบ้านแบ้าน นะต้องบอกว่าจะมีลูกค้าลูกหาเข้าเยอะมากนะค้าขายร่ํารวยค้าขายดีลูกค้าลูกหายเยอะนะมีคนเข้ามาอยากจะทําธุรกิจร่วมด้วยค่อนข้างมากนะมีโอกาสที่จะได้ขยายสาขาขยับขยายสาขาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะะอะไรอะไรที่ก่อนหน้านี้รู้สึกติดขัดมันจะเริ่มอยู่ตรงอยู่ตัวนะเห็นแนวทางที่จะสร้างเงินสร้างไรายได้ให้ตัวเองได้อย่างดีทําให้คุณรู้สึก สบายอกสบายใจหลับสบายแล้วก่อนหน้านี้อาจจะหลับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะหนึ่งถึงสิบหธันวาเป็นต้นไปต้องบอกว่าหลับสบายมากขึ้นสบายอกสบายใจอะ่ะการเงินต้องบอกว่าคลั่งคล่องตัวนะมีโอกาสที่จะมีทางมีมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบหลังไหลไมาเทม,มาอะไรที่ผ่านไปแล้วไม่ต้องคิดนะอะไรที่ผ่านไปแล้วไม่ต้องคิดบางคนอาจจะมีโอกาส อาจจะติดหนี้เป็นหนี้เป็นสินเสียเงินเสียทองอะไรบางอย่างไปในอดีตอย่าไปสนใจอย่าไปคิดถึงให้มันผ่านผ่านไปนะอย่าไปดึงดูดเป็นพลังงานลบๆเข้าสู่ชีวิตอะไรที่มันผ่านแล้วผ่านไปโฟกัสปัจจุบันโฟกัสปัจจุบันนะวันนี้มีเงินมีทองหลังไหลมาเทมาโฟกัสขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วมันกําลังจะชวนเพื่อนเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอีกมหาศาลการเงินกําลังจะหลังไหลไหลมาเทมานะคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะนะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดไปในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนคนต่างวัยคนเก่าๆหวนคืนมาเสียดายควรเสียอกเสียายเสียใจแล้วก็เพิ่งมารู้ตัวสำนึกได้แล้วและอยากจะมาขอคืนดีนะ,ะหรืออาจจะเป็นคนต่างวัยก็ได้นะอาจจะมารู้สึกดีๆกับคุณเป็นไปได้อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยจะมีคนมาให้เลือกอีกเยอะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจให้ใ,หใครคนใหม่ๆบ้างหรือเปล่าส่วนถ้าเกิดเงนนินเงนกันอยู่ทะเลาะก,กันอยู่ต้องบอกเลยยังไงก็ดีกัน นะเออให้เวลาคุณและเขาในการเคลียร์พลังงานเคลียร์ความรู้สึกอารมณ์นิดนึงนะพออารมณ์ดีอารมณ์เบิกบานปรับปรับปรับจูนกันทําความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันหันหน้าเข้าหากันเดี๋ยวก็ดีกันค่ะ แล้วกลับมาครั้งนี้จะดีกว่าเดิมด้วยเออตัวนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็โอเคอยู่ต้องบอกเลยอาจจะมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสขอแต่งงานมีโอกาสมีลูกมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เติบโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเอ รับคนายอย่าลืมเพียงรันายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ้งๆกดซีเฟอร์ซให้กับให้หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นลังใจให้หมอในการทาคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสําหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย